วันนี้เรามาปลุกน้อง
ปลุกน้องคนไหนคะแม่
EP แรกคนไหนมา
คนไหน
อีคือ
มาริโอหรือเปล่า
ไม่ใช่ อีคือเท่าไหร่คะ
หมายถึงว่า
นิสัยเท่าไหร่
นิสัย50 52
ว้าว
แม่คะใจเย็นๆนะคะ
สีดำหรือสีเขียว
ดำไม่รู้รู้สึกว่ามันดุดันดีอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงนิสัยดุดัน
เออาก็วีเออาก็วี
อันนี้ก็ผมเลือกโดยการใส่หมอนถูกไหม
ใช่
ใช่ต้องเอาหมอนใส่
วันนี้เรามาปลุกน้อง
ปลุกน้องคนไหนคะแม่
EP แรกคนไหนมา
คนไหนทำไมเราต้องไปปลุกสภาพนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าเราจะไปปลุกน้องเพราะตอนนี้น้องยังนอนอยู่เราจะไปปลุกและขึ้นมาคุยกับเราล้วงลึกกับเขา
มาริโอหรือเปล่า
ไม่ใช่ป่ะเดี๋ยวเราไปปลุกกันเลยดีกว่า
น้องอยู่ชั้น3นะคะคุณพี่
เขาเป็นใครเขาเป็นใคร
เขาเป็นใครอ่ะเขาเป็นใคร
น้องมีดีกรีเป็น Mr. International นะคะของประเทศไท
อุ้ย
จริงเหรอ
ยใช่เลิก
แม่เราก็ต้องแบบว่า
เขาชื่ออะไรนะ
ชื่อน้องเอิร์ธค่ะ
น้องเอิร์ธ
น้องเอิร์ธ
อีกคือ
ไม่แต่ว่าอาจจะแบบรูปแบบจุ้งหรือเปล่ารูปอ่ะเออเราต้องไปดูตัวจริงหรือเปล่าแม่
ไม่จุ้งไม่จุ้ง
ทำไมอ่ะก็ต้องไปดูก่อน
ฉันเคยเห็นเขามาบ้างแล้วนิดหน่อย
จริงเหรอ
กูเห็นมาแล้วนิดนึง
เราต้องแบบว่าเจอผู้ชายเราต้องเรียบร้อยหรือเปล่า
ต้องเรียบร้อยเหรอ
ใช่เจอผู้ชายต้องรักแบบสงวนท่าทีนิดนึงเพราะว่าแม่เคยไปอยู่ห้องผู้ชายแบบนี้เหรอ
ตื่นเต้นอะ ตื่นเต้น เคย
ทำไมอ่ะทำไมไม่แบบ
ผู้ชายมาซ่อมแอร์ไง
soft serve อะไรอย่างเงี้ยหรอ
อ่ะนี่ไง
319เดี๋ยวเราต้องแบบว่าส่งเสียงเรียก
โอ้ยมาแล้วครับ
อุ้ย
สวัสดี และตอนนี้เราได้มาอยู่ในห้องน้องเรียบร้อยแล้วนะคะคุณทิพย์น้องนี่ชื่อว่าอะไรนะ
น้องเอิร์ธค่ะน้องเอิร์ธค่ะนี่
น้องเอิร์ธ
น้องเอ
ช่วงประกวิ
ร์ธ
ด
เขาประกวดมิสเตอร์อะไรสักอย่าง International ด้วยว้ายตายแล้ว
ใช่
EP แรก
เขาได้รางวัลอะไรไหมเขาได้รางวัลอะไร
ที่หนึ่งไงนี่ไง
อ๋อ
นี่ไง
กล้าป่ะแม่
แม่ไม่ได้มาเล่นๆแม่พกถ้วยมาด้วย
โอ้ยคนแรกมันเลิศนะ
แล้วมีข้อมูลอะไรกับน้องอีก
น้องชอบเล่นบอลอยู่นะมีลงอัพรูปลงอัพ
ชอบเล่นบอลว่ะ
แพงได้ไหม โอเคไม่รอช้าอย่างไร
อืม
ต้อนรับน้องเอิร์ธโอ้ยตายลืมแนะนำรายการอีสัตว์
อ่ะอีดอกกูก็รออยู่เนี่ย
รายการของเราชื่อว่าชะนี
ตุ๊ด
ปลุกน้องเอาละคนแรกกับ EP แรกที่เปิดขึ้นมาก็คือน้องเอิร์ธนี่ต้อนรับน้องเอิร์ธค่ะ
ร้อนมาก
ไหนอะไรเนี่ย
อ่ะไม่ได้หรอ
ไม่ได้นาง
เอา
ไม่หรอก รายการวันนี้นะคะเราก็จะพูดคุยเรื่องลับตับแตกกับน้องๆเอิร์ธว่าน้องเอิร์ธเป็นคนยังไงไซส์เท่าไหร่
ใช่ ใช่
อ๋อ
มีแฟนยังหรืออะไรอย่างนี้เรา
ค่ะ เรา
อ๋
ก็จะมาคุย
ต้องถามไซส์รองเท้าน้องด้วยเหรอ
อ
ถามอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงว่าเท่ากับนางไหม
อ๋อ แม่แรงอ่ะ
อ่ะน้องเอิร์ธแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมเอิร์ธกาวิกุมคนนะครับ Mister International ปี 2019 ครับ
อ้าวอีกคือเท่าไหร่คะ
หมายถึงว่า
นิสัยเท่าไหร่
นิสัย50 52
ว้าวสอง
แม่คะใจเย็นๆนะคะ
52ในตอนม.3 นะ
อ้าวตอนนี้มันอะไรละ
มันคงไม่เล็กลงหรือเปล่ามันเล็กหรือเปล่า
เดี๋ยว ไซส์รองเท้าเรามีถึง52กันด้วยเหรอ
มีกูเคยใส่แน่นใช่แหละจกมาเลยแล้วบอกพอก่อนไม่ไหว
มันจะรองเท้า
รองเท้ามันแน่นไงอะไม่เคยใส่รองเท้าแน่นแล้วไม่โอเคไหมล่ะ
แม่หมายถึงรองเท้าแหละเนาะ
บ้าบอรองเท้าเป็นยังไงคะทำอะไรอยู่บ้างช่วงนี้
ครับตอนนี้นอนอย่างเดียวเลยครับตั้งแต่โควิดมานอนอย่างเดียว
โอ้ยน่าสงสา
น่าสงสารโทรหา
นอน
รเอาขึ้นเลขบัญชีค่ะ
พี่สิ ถึงกูไม่สวยแต่กูโอนเร็วต้องพูดเลยปั๊บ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 นี่
อ่ะ
จริงๆก็คือเป็นนักแสดงครับ
กด
โอเค
แสดงเล่น
อ๋อ
อ่ะ
โฆษณา MV อะไรอย่างเงี้ย
โฆษณา ล่าสุดมีโฆษณาตัวใหม่ฉันดูแล้วที่เซอร์ขึ้นมาอ่ะเขาจะได้เห็นข้างบนนี่แหละ
อันนี้คือ
อ่ะเหรอ
ไวพลังยูวีนาโน
แอบเห็นที่เป็นอะไรนะที่แบบใส่ชุดรัดๆใช่ไหม
ใช่ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน
อ๋ออันนั้นของ แอร์
อีกคือ
ของแอร์ LG ครับอันนั้น
ยุงกัดพอดีเมื่อกี้
อะไรนะ อันนี้เป็นห้องของน้องเอิร์ธเ
ใช่ครับ
ใช
ลยที่แบบว่าพักอยู่ที่
่
ใช่บางแสน
บางแสนใช่ไหมคะ
อ๋อหลักๆน้องอาจบจากม.บูรพาถูกไหมมหาวิทยาลัยบูรพาบางแสนนี้เลยใกล้ๆเรียนอะไรคะจบอะไรมา
ใช่ ครับ เรียนรัฐศาสตร์ครับ
รัฐศาสตร์รัฐศาสตร์เอกอะไรปกครองอะไรอย่างเงี้ย
ปกครอง
ทำไมอ่ะทำไมถึงอยากเรียนอยากแบบอยากโตขึ้นเป็นนายกหรือเปล่า
จริงๆมันเป็นความฝันของแม่แม่อยากให้แบบว่าจริงๆผมมีฝาแฝด
หรือว่า อ๋อ เฮ้ย
คนนึง
มีฝาแฝดด้วยเหรอคะฝาแฝดหล่อไหมคะ
อีบ้าอะไรมึงเด็กพิเศษ
อ่า
หาไอจีเดี๋ยวนี้
มีฝาแฝดทีนี้เข้าไปแล้วไปหมายถึงว่าได้ที่เรียนแล้วแล้วทีเนี้ยก็เหมือนแบบแม่ต้องฝากไว้ที่เราแล้วว่าแบบเราอยากให้รับราชการสักคนนึงอะไรอย่างนี้ก็เลยืเรียนใจตามใจแม่แต่จบมาก็ไม่ได้ตามใจแม่อยู่ดี
อ๋อ อ๋อ อ ม อ่ะถ้าน้องเอิร์ธยังไม่อยากรับราชการก็ไม่เป็นไร รับรักพี่ก่อนนะคะ
ถ้าน้องไม่รับราชการมารับรักพี่ก่อน
อ้าวเห็นไหมล่ะ
สัมผัสอยู่ตรงไหนอีดอก
ทำไมล่ะร้อยร้อยแก้วร้อยกองแปลว่าเรียนตามใจแม่นี่เป็นผู้ชาย
ครับ
อ้าวแล้วถ้าจบไปทำอะไรอ่ะ
แบบอบอุ่น อืมแล้ว
ก็แม่ก็อยากให้เป็นนายอำเภอ
ถูกปะ
เห็นไหมเห็น
เป็นผู้ว่า
อ๋อปลัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไหม นักการเมือง
อ๋อก็ต้องไปสอบก
เออ
ใส่นาฬิกาหลายๆอัน
พกก็ต้องไปสอบกพก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากรู้มาเป็นนักแสดงได้ไงอ่ะทางนั้นอ่ะเออ
มันก็เริ่มจาก MaWUU เนี่ยครับคือมันจะมีอะไรอะหนังสือพิมพ์เข็มเก้า
อ๋อ
แล้วเราเป็นผู้ชนะเลิศปีนั้นแล้วทีนี้ได้ไปถ่ายแล้วเหมือนแบบใครมาเห็นนะเหมือนเป็นผู้ช่วยของใครสักคนนึงมาเห็นก็เลยเชิญชวนไปเดินแบบก่อนพอเดินแบบแล้วก็บอกเฮ้ยน้องคนนี้แบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพาไปหน้ากล้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไป
อ๋อ อ่า อื ม
มึงออกเยอะนะอีดอกนะ
อืมตั้งใจฟังไง
ได้ทำมันรู้สึกชอบไหม
ชอบ
เหนื่อยเหนื่อยด้วยนะ
แต่เหนื่อยนะ
ชอบเงินดีมันเงินดี
น่าจะเหนื่อย เพราะอันนี้เข้าใจเงินดีแต่ว่ามันการแข่งขันสูงมาก
เออใช
ใช่ครับ
กว่าจะไปนู่นนี่นั่นกว่าจะท็อป
่
เหมือนเราโชคดีที่แบบคนเอ็นดูหรือว่าแบบ
เอ็นดูยังไงดีคะ อะไร อะไรคะ
น้องเห็นน้องคันแล้วก็น้องเกา
อ๋อไม่เขาแค่แบบหนาวหรือเปล่า
เอ็นดูคนแบบให้โอกาสเยอะอะไรเงี้ย
พี่ก็ชอบนะดูเอ็นอะ
อืม <laughs>
เอ็นดู
เอ็นด
เอ็นดู
เอ็นดูเอ็นดู
มึงนี่แก้ช้านะอีสัตว์เปลี่ยนพิธีกรร่วมค่ะ
ู ทำไมอ่ะ <laughs>
มุกไม่ได้เลยแก้ช้าเหลือเกินแล้วมีโอกาสไหมคิดว่าอยากจะแบบพอแล้วเนี่ยไอ้นักแสดงพอแล้ว
ไปเป็น ไปเป็นนายอำเภอผู้ใหญ่บ้าน
แล้วก็แบบจะกลับไปเนี่ยมีโอกาส
นะ
มีครับคุยกับแม่แล้วแบบว่าขอ
ไหม
เขาก็จะไปเข้าเพจอันนี้ปะในอำเภอหล่อบอกต่อด้วยไงปะ
เวลาแบบ
มีด้วยเหรอ
ไม่รู้กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะมึงตั้งเองอีกแล้วอีห่าอีแต่มึงจะตั้งทุกเพจที่มึงอยากดูไม่ได้
ก็คุยกันแล้วว่าอายุมากขึ้นเดี๋ยวก็แบบว่า
เออ อ่ะไม่มีมันไม่มีอายุกำหนดเหรอว่าจะต้องเท่าไหร่ถึงจะเริ่มแบบเข้าไปได้มันมีอยู่นะที่เคยรู้อะ
อืม มีแต่มันเริ่มไวมันก็ดีครับก็ฝาก้ให้คนดูเลยดูเลยแบบถ้าเกิดมีโอกาสก็คว้าไว้
โอ โหต่อไปก็สวัสดีค่ะท่านคะสวัสดีค่ะ
เอออยากเป็นคุณนายอยากเป็นคุณนายได้ไหม
ไม่ได้คุณนายตัวใหญ่กับนายอำเภอไม่ได้
อ้ายแม่นี่มันชุดนอนก็เลยดูตัวใหญ่ลองถอดสิไม่เดี๋ยวไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่
เดี๋ยว เอิร์ธกูตอนแรกกูไม่ได้ซีเรียสตรงที่ว่ามึงไม่ใหญ่แต่ที่มึงไปปกป้องคนนี้คืออะไรกูว่าตัวไม่ใหญ่อันนี้เป็น
เขาแบบ
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ใช่ไม่
ชุด
ฮะ
ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่จริงๆไม่ใหญ่
เขามีใจให้กูใช่ไหมล่ะ เขามีใจ
คิดไปเอง
จบ MaWUU แล้วก็คือลองไปใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพกลับไปอยู่ที่บ้านกรุงเทพแล้วมันแบบว่า
ไม่ได้
ที่นี่แหละมันคือความสุขที่สุดแล้วบางแสนก็เลยกลับมา
วันหลังถ้าอยากแบบมีความสุขก็ลองไปใช้ชีวิตกับพี่ดู
แถวไหนเนี่ยตรงเนี้ยแถวไหนแถวไหน
นะคะ ได้
พี่แนะนำให้น้องเอิร์ธนะคะกลับไปตัดต้นไม้ที่บ้านทั้งหมดเลย
ได้ไหม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
กลับไปตัดต้นไม้แล้วกลับมาเริ่มต้นใหม่กับพี่กลับมาเริ่มต้นใหม่กับพี่
ทำไมครับ อ๋อ อ๋อ
ได้หนึ่งแมตช์
แล้ว
ระวังน้องเตะบอลนะคะ
อ๋อ
ว้ายตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออเห็นบอกว่าน้อง
โอ้เห็นชอบเตะ
ไม่ได้ไปทำข้อมูล
ชอบเตะบอล
บอล
ด้วยเหรอ
มีทำข้อมูลมาชอบเตะบอลนะโอ้เลิศเตะบอลนี้เล่นตำแหน่งไหนคะ
ใช่ อ๋อ
กองกลางกองกลางก็คือทั้งช่วยลุกช่วยรับหมดเลย
กองกลาง อุ้ยได้หมดเลยเหรอ
โอ้ยได้ทั้งลุกทั้งรับว่ะแม่
มึงกูคิดดีไม่ได้เลย <laughs> นี่เรามาคุยกันถึงเรื่องนี้บ้างว่าสเปคเป็นแบบไหนคือแบบคนที่ชอบดีกว่าเพราะเราไม่รู้ว่าคนที่ชอบว่า
เออ เออคนที่ชอบอ่ะ
อ๋อ
ชอบแบบไหนอะไรลักษณะภายนอกนะ
เป็นคนแบบชอบแบบผู้หญิงแบบง่ายๆง่ายๆไปถึงว่าแบบนิสัยแบบ
ยอมง่ายๆอ๋ออ๋อไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยว
ไม่ใช่ นิสัยแบบง่าย
ยอมไง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ๆขออีกทีขออีกทีขออีกที
ยอมง่ายๆ
เดี๋ยวอี
แบบว่ายังไงอะไรก็ได้สบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ขย่มทำไมก่อน
เตียงนุ่ม
อ๋อ
อ่า test เตียง
เตียงนุ่ม
test เตียง
ใช่ใช่แต่ว่าเป็นคนชอบผู้หญิงขาวแล้วก็ผมยาวครับ
ไปค่ะ
แล้วปกติ hang out ที่ไหนคะมีที่ hang out ไหมแบบเฮ้เพื่อนแบบเต้น
ชอบไหมชอบไป hang out อะไรอย่าง
แบบโชว์อย่างเงี้ย
เราพูดได้เหรอ
เงี้ย
ได้ทำไมไม่ได้ตายไม่ได้
เราไปด้วยกันตลอดเลย เราไปด้วยกันตลอด
อุ้ย
ฉันไม่เคยไป
ไม่ใช่เหรอ
อุ้ย
เจอ
เอาบังเอิญเจอ
อ่
มันเจอเคยเจอ
บังเอิญเจอบังเอิญ
า
น้องเขาตามสถานท่องเที่ยวเช่นแบบวัดแสนสุข
เจอ
อ๋
อืม
วัดโสธรอะไรอย่าง
ไปสวด
อเป็นคนชอบ
เงี้ยไปไหว้พระ
มนต์สาธุ
เข้าวัดทำบุญเจอแบบหลังไปผับเสร็จแล้วก็ไปวัดใช่ไหม
สา ธุ ใช่ พอผับเลิกเช้าอยู่สมัยก่อน้
เออห องนอนเขาดูแบบมินิมอลเนาะแบบว่าสบายสบายไม่มีเออ
เขาดูเป็นผู้ชายง่ายๆอยากจะเป็นผู้ชายง่ายๆเห็นปะล่ะ
เน้นนอนครับเน้นห้องนอนก็คือเอาไว้นอนจริง
ของเนาะ จะ จริงหรือเปล่
จริงเหรอ
ๆใช่
า
ถ้าไม่มีงานก็คือแบบ
ถ้าเกิด ไม่มีงานก็คือจะเตะบอลฟิตเนสแล้วก็นอนแค่นี้ครับ
น้องเป็นคนจากจังหวัดลพบุรีนะที่ข่าว
ใช่ครับเป็นคนแบบนี้
ลพบุรีเป็นคนท่าวุ้ง
บะหมี่
อ่ะกูไปเอาท่าวุ้งมาจากไหนเนี่ย
บะหมี่ บะหมี่เด็กแม่หรือเปล่า
คราวที่แล้วกูก็มีปัญหากับตากล้องไปทีนึงแล้วนะที่บอกคุยเรื่องแฟนตากล้องอะว่าแฟนตากล้องเป็นคนจังหวัดอยุธยาเปล่าไม่ใช่เป็นคนเพชรบุรีว่ะกูไปเอาจากไหน
ก็ไปปั่นปั่นให้ครอบครัวเขาทะเลาะกัน
โมลิเนกอีดอกปังบุริเย่เอาไปบ้านหมี่น้องเอิร์ธหุ่นดีขนาดนี้แปลว่าก็ต้องกินดีป่ะ
บ้านหมี่เป็นคนบ้านหมี่ครับลพบุรี ไม่เคยดูแลอาหารไม่เคยคุมเลยอยากกินอะไรกินตลอด
จริงเหรอ
เราก็กินดึกๆแล้วก็กิน
อืม
เราชอบหิวดึกๆด้วยประเด็นอ่ะ
โอ้ย หิวดึก
ถูกด้วยหิวข้าวใช่ไหมะ
ใช่
แล้วปกติชอบแต่งตัวแบบไหนยังไงไหมคะ
รื้อสิต้องไปรื้อตู้ไหมต้องถึงเวลารื้อตู้ช่วง
เออ
เอารู้ตู้ด้วยเหรอรู้ตู้
รื้อตู้ของเราใช่
ใช่
ด้วยเหรอ
ใช่ช่วงนี้ช่วงล้างตู้
ตู้
ล้างตู้น้องเดี๋ยวเราจะไปดูตู้น้องเขาเลยว่ามีอะไรบ้าง ช่วงล้างตู้น้องอีดอกจะมาดูไงว่าน้องอ่ะเขาแต่งตัวยังไงบ้างอะไรบ้าง
มีใครซ่อนอยู่ในตู้หรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่มีว่าอันนี้ชุดอะไรอ่ะ
ชุดนอนนอน
ว้ายน่ารัก
อันนี้ชุดเอิร์ธจริงปะเนี่ย
ใช่
จริงเหรอ
ไม่แหละเราว่าชุดให้แบบ
เออชุดผู้หญิงของ
ผู้หญิงหรือเปล่ามาน้อง
ไม่ใช่
เขา เดี๋ยวซื้อ
ใครเอาเสื้อผ้าอะไรมาใส่ตู้ผมไหมเนี่ย
อีเฟียสแหละเอาอะไรมาใส่หรือเปล่า
ไม่ได้เอาอะไรไปใส่เลย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยก็เป็นแบบแต่งตัวแบบหนุ่มเกาหลีเกาหลีเกาๆเลิศนะก็จะเป็นแบบหนุ่มสายเกาหลีแหละก็ใครอยากรู้ไลฟ์สไตล์น้องก็ไปเปิดใน IG ได้
อ๋อผีในห้องบอกว่ามีแค่นี้ละค่ะ
ถูกปะ นี่มีอันนี้ด้วยอะไรอ่ะ
กางเกงใน
กางเกงในมึง
อุ๊ย
ใหญ่ไข่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ใหญ่ไข่
<laughs> นะอันนี้ก็เป็นการแต่งตัวของน้องเอิร์ธเขา
ไม่แต่ต้องไปดูในไอจีเนาะหลักๆที่แบบว่าน้องจะแบบแต่งออกไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่เพราะฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เป็นแบบทั่ว่ไปไม่มีอะไรให้รื้อให้ค้นแล้วเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะโอ้เป็นผู้ชายแต่งหน้าเองด้วย
ใช
ไม่เวลาเราไปงานบางทีก็ต้องแบบว่ามีแบบว่าอะไรอย่างนี้หน่อย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยแต่เป็นแปลกนะผู้ชายแต่งหน้าเองหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติวะ
เป็นธรรมดาหรือเปล่าเพราะน้องเป็นนักแสดงด้วยไงน้องก็ต้องแบบว่าทำเป็นหรือเปล่า
อันนี้อะไรอ่ะ มึงเห็นอะไรแบบนี้แล้วไม่มีแบรนด์นี่กูคิดดีไม่ได้อ๋อเคส
แค
คิดดีไม่ได้
ถ้าแบบว่าวันหลังอยากได้คนช่วยแต่งหน้าหรืออยากได้คนช่วยจัดตู้นะคะน้องเอิร์ธน้องเอิร์ธก็เรียก
ดอกแล้วมีเทคนิคไหมการแต่งหน้าไปทำงาน
หึ
ไม่เลยครับก็คือไม่ได้แต่งหน้าไปงานเราก็เหมือนแบบมันเหมือนแบบเป็นรองพื้นกันแดดด้วยอะไรอย่างนี้
อ๋อ
แต่สงสัยคือนางรับงานก็คือต้องกรุงเทพใช่ไหมแล้วจะวิ่งไปวิ่งมานี่คือไหวเหรอหรือยังไง
ก็คือถ้าเกิดเรามีงานติดต่อกันมากๆก็จะนอนบ้านที่กรุงเทพ
นาง
อ๋
เรามีบ้านที่กรุงเทพ
นอกใคร
อ
นอกใครนอกใคร
นอนกับป้าครับ
ป้าจริงปะเนี่ย
ถามพี่เมียเลย
เออเหมือนเมียเลย
ขอโทษ
เดี๋ยวใจเย็น
ก็คือ ที่กรุงเทพมันมีป้าอยู่ถ้าเกิดเราทำงานหลายวันเราจะค้างที่กรุงเทพอย่างกรุงเทพคุณทุกคนรู้อยู่แล้วมันรถติดมันอะไรอย่างเงี้ยขับรถมาบางแสนก็พอกับขับรถกลับบ้านก็เลยขับมาเลยอย่างนี้
กูว่ามันต้องมีอะไรบางแสนนะเชื่อกูปะล่ะ
สงบใครก็อยากอยู่บางแสนใครก็ติด
อืม
ดูมีพิรุธอีห่า
เขาชอบอันนี้หรือเปล่าวงเวียนปาโลมา ชอบแบบ
เขาไม่ได้มีจินตนาการแบบมิลลิเมตรเหมือนมึง แน่นอนสำหรับรายการของเรา
อ่ะ
มันจะมาแบบว่าสัมภาษณ์น้องเอิร์ธแบบชิคชิคชิวชิวเนี่ยไม่ได้ เมื่อกี้เราล้างตู้น้องไปแล้ว
อ่ะ
ต่อไปเราจะเป็นคำถามแบบถามเร็วตอบเลยแบบ
เฮ้ย
ตอบเลย
อ๋อ เราจะไม่ทำให้ครอบครัวเขาพังอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่ เราแค่อยากรู้ว่าน้องเขาเป็นคนยังไง
ทำไมต้องเสียงสูงขนาดนั้นเดี๋ยว
ไวเลสพัง เนี่ยเมื่อกี้กูพูดปกติ
อ๋อ
อ๋อ
ถามแบบปกติทั่วไปเรื่องส่วนตัวที่เราอยากถามสีดำหรือสีเขียว
ดำไม่รู้รู้สึกว่ามันดุดันดีอะไรอย่างนี้
โอ้
หมายถึงนิสัยดุดัน
เออาก็วีเออาก็วี
ดุดัน
ส่วนใหญ่เสื้อผ้าจะเป็นสีดำหมดเลย
ดำกลมขาวประมาณเนี้ยสีพูเอาไม่เยอะคือเอาไว้นอนแค่นั้นเอง
จ้ะ บนเตียงหรือระเบียง
บนเตียง
<laughs> ทำอะไรบนเตียงทำอะไรคะ
บนเตียงนอนสบายกว่า
หมายถึงว่ายืนดูพระอาทิตย์ตกบน
อ๋อ
เออแต่ผมชอบนอนนอนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เตียง หรือดู บนระเบียงอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
ตอแหลเนาะ52หรือ56ค่ะ
52ครับ
บ้านเลขที่อันเนี้ย
บ้านเลขที่
อ่าบ้านเลขที่บ้านเลขที่บ้านเลขที่
คิดว่าตัวเองโอเคไหมคะกับ52เนี่ย
บ้านเลขที่ตอนนั้นมันยังเป็นช่วงที่แบบเรายังเป็นวัยรุ่นโตโตตอนนี้มันอาจจะประมาณ54 55เพราะเราโตขึ้นเรื่อยๆบ้านเลขที่มันก็เหมือนขยับไป
บ้านเลขที่มันขยับได้ด้วยเหรอวะมึง
ข้างๆ
เดี๋ยว
บ้านเลขที่มันขยับไงหมายถึงว่าเราซื้ออีกหลังหนึ่งใกล้ๆเป็น5
บ้านเลขที่ขยับ
54
ไม่ขยับท่าไหนขยับท่าไหน
อันนี้ไม่เข้าใจ
ทะเลหรือภูเขา
ทะเลครับ
ทำไมอ่ะ
ชอบน้ำชอบแบบมันสบายมัน
น้ำเยอะแหละ
จริงเหรอ
น้ำเยอะไหม
มึงรู้ได้ไง
ไม่รู้เห็นเขาดูเขาชอบถอดเสื้อเนาะ
ไม่เพราะว่าทะเลมีน้ำเยอะอยู่ในทะเลใช่ปะ
อ๋อ
คิดยังจะสบายใจขึ้นมาอะไรต่อลืมเลยลืมคำถาม <laughs> เมื่อกี้กูคิดมาแล้วอีสัสกลมๆหรือสี่เหลี่ยม
กลมๆสี่เหลี่ยมมันดูครับแคบกลมๆมันเหมือนไปเรื่อยๆสี่เหลี่ยม
แล้วไปคนกลมๆนี่ได้ไหมติดไหม
ไม่ติดครับ น่ารักน่าอุ่นๆอย่างนี้
ใช่แล้ว ได้แน่มึงวันนี้
อันนี้คือแบบอวยแหละ
ไม่ได้อวยก็คุยปกติไม่เกี่ยวเลยมีพิรุธอีดอกอยากได้
อวยเฉยๆแหละ มึง
กู
ใช
แต่เตียงผมนิ่ม่เห็นไหม
<clears throat>
แต่ว่า
ทำไมแต่ว่าอะไร
แต่ว่าเอาไว้นอนอย่างเดียว
แล้วปกติต้องทำอะไรบนเตียง
เราเล่นคอมเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนอะตอนสมัยเรียนแล้วก็เล่นคอมบนเตียงอะไรอย่างนี้
ต้องทำอะไรบนเตียง ทำไมต้องเขิน
กูกำลังจินตนาการว่าเอ๊ะถ้ากูใช้เตียงร่วมกับน้องนอกจากการเล่นคอมของน้องจะดีไหมนะ
สปริงอาจจะดีดหลังมึงขึ้นมาก็ได้เพราะว่าเตียงพัง
แน่นอน เลิศ
ไม่แต่เมื่อกี้เขาตอนเขาบอกว่าน้องๆเขาชอบนอนบนเตียงเขาไม่ได้มองหน้าแม่นะเขามองหน้าพี่ทิพย์คนเดียวเลยนะเอาไงดีอ่ะ
อ่ะ
ใช
แต่เตียงผมนิ่ม่เห็นไหม
<clears throat>
แต่ว่าเอาไว้นอนอย่างเดียว
君の虜になってしまえ。
อีสัตว์กูมีตังค์นะ <laughs> แน่นอนในรอบนี้เราอ่ะก็จะต้องมีเกมมาเล่นเพราะว่า
อ่า
ในส่วนของตอนจบเนี่ยน้องเอิร์ธจะต้องเป็นคนเลือกนะคะว่าน้องเอิร์ธจะนอนกับใคร
ฮะมีนอนนอน
ใช่เพราะว่าเรามาปลูกแล้วใช
ใช่ เรามาปลุกแล้วพอกลับปั๊บเราก็ต้องส่งน้องนอน
ยัง่ไม่ตื่นเลยปลุกตรงไหนเนี่ยยังไม่เห็นตื่นเลย
ฮะ
ต้องปลุกยังไงให้ตื่นเนี่ย อย่ามองได้อย่างนั้นอย่ามองตาแบบไหน
ผิดเพลงผิดเพลงผิดทำไม
ไม่ได้เจอลิขสิทธิ์เดี๋ยวเจอลิขสิทธิ์อีเหี้ยกูต้องร้อยผิดไว้
อ๋อเหรอ
กูต้องร้อยผิดไว้
ไม่ถ้ากูร้องจะไม่โดนลิขสิทธิ์เลย
พอไม่มีทำนองเลยอีห่าฉันรู้แล้วว่าทำยังไงเรามาแข่งจ้องตากันดีกว่า
เรา
อุ้ยผมเขินเลยผมไม่ค่อยกล้าจ้องตาใครอ่ะ
ตายนะ
อ่ะก็น้องเขาเป็นคนมี eye contact ที่ดีนะ
ตายนะ
ใช่ปะจ้องตาแล้วก็เราให้น้องตัดสินว่าน้องจะเลือกนอนกับใครจากการจ้องตาดีกว่า กูแพ้กูรู้ตัว มึงเชื่อกูไหมว่ากูแพ้เพราะเขามีอะไรกันมาก่อนแน่ๆเลยจากสายตาที่เขามองเนี่ยเข้าเกม
เข้าเกมมาฝั่งฉุบ
อ่ะบอกยิงฉุบก่อน3 ที1 2 3เฮ้เฮ้เฮ้
1 2 3
เฮ้เฮ้เฮ้
3
ใครก่อน
ก็ต้องคนชนะอ่ะ
มึงก่อนไงก็กูเลือกไงว่าให้มึงก่อน
เอาก่อนเหรอ แต่เขาใช้หมอนเขาใช้หมอนกูเขาเลือกกู
หนึ่ง
ยังเขายังไม่เลือก
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะอีห่านี่จะโกงกูด้วยการจ้องกูด้วยซึ่งกูกล้องไม่ได้กูสปาร์ค
พร้อมนะคะฝั่งซ้ายฝั่งขวา หนึ่ง สองสาม
ไม่ได้
อะไรอ่ะ
คนรู้ว่า
เป็นคนเลือก
มึงลอง
เป็นคนเลือกแกแมง
เดี๋ยวมึงลองแล้วมึงลองมึงจะรู้ว่าทำไมมันถึงไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
หยิบหมอนก่อนแล้ว
อ๋ออ้าวทำไมพอกูไม่มีอ่ะ
ทำไมล่ะคะอ้าวเขาก็ต้องแบบว่าสักนิดนึงไหมแม่
เนี่ย
หนึ่ง
ทุเรศ
สองสาม
มกรากุมภามีนามีนา
อีเมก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 เขินอ่ะ
อันนี้คือพอเหรอเฮ้ยมันใช้เวลาคุ้มน้อยจังเลยอ่ะ
กูเขินอ่ะกูเขินน้อง
แต่แม่รู้ยังรู้ตัวยังว่าจะแพ้นะเมื่อกี้เขาหันเขามีหันก็จะจูบกันอยู่แล้ว
รู้
วันนี้ดัมโบ้นำโชค
กูใส่อะไรมาบ้างเนี่ยไม่มีอะไรเลย
แต่คือเรียกน้องสองคนไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้กูเหม็นกูไม่ได้กูไม่ได้
เหม็นเท้า
เหม็นเท้า น้องเอิร์ธ
เอาละค่ะ
ถึงเวลาต้องเลือกแล้วถ้าเลือกเอาหมอนไปใส่คอเขาเลยว่ามึงจะเลือกหมอนใครเดี๋ยวพี่จะหันหลังนี่
อันนี้คือผมเลือกโดยการใส่หมอนถูกไหม
ใช่
ใช่
ขอบคุณน้องเอิร์ธที่เลือกพี่เพราะพี่รู้ว่าน้องเอิร์ธต้องเลือกพี่อยู่แล้วขอบคุณจริงๆ
ต้องเอาหมอนใส่
เนี่ย กูยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยกูรู้อะไร
ไปไปค่ะไปค่ะนอนค่ะ
ไม่คุยกับใครคุยกับแอร์เหรอคุยกับแม่ซื้อคุยกับแม่ซื้ออยู่เมื่อกี้นะ
อันนี้คือได้นอนได้ไหม
แม่ เทปแรกให้ลูกก่อน
ได้ นี่โปรดิวเซอร์เขาหลังไปหาพวกอีนี่มานะหมอนวดหรือว่าพวกที่แบบว่าจ่ายตังค์ได้อ่ะ
ได้
จะได้คุยได้แบบ
ทำไมจะติดสินบน
ถูก ไม่ได้ติดสินบน
ก็อันนี้เขาแข่งกันแบบโปร่งใสแม่จะมาอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ลงไปลงไป
แค่ EP แรกกูก็เกลแล้ว
ลงไป ลงไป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 
อ่ะน้องฝากรายการให้พี่ๆหน่อยค่ะ
ยังไงนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับรายการชะนีตุ๊ดปลุกน้องยังไงก็ฝากไลค์
ไม่ได้หรอ
Subscribe แล้วก็ติดตามกันเยอะๆด้วยนะครับ
ขอบคุณ เอาเป็นว่า
ยังไง
ยังไง
ต้องไปตามดูน้องด้วยในเพจเราใช่ไหมไปเปิดวาร์ป
ที่เพจ Facebook ของเรามึงจำได้ไหมนะเดี๋ยว EP หน้าไม่เหมือนท่านอีห่าแล้วเดี๋ยวดูลองดูว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปปลุกคนน้องคนไหนก็ติดตามกันได้นะคะสำหรับวันนี้เรา3คนก็ต้องบายสวัสดีค่ะ
ปล่อยเขาไปนอนค่ะแม่ออกจากเตียง
อีดอกกูไม่ได้นอนอ่ะเลวมากเลยคนแรกไม่เป็นไรเดี๋ยวกูรอบกูบอกรอบหน้าเดี๋ยวกูซื้อกิน
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ค่ะ